ครับหลังจากที่เราตอนกิ่งฟักทองไปแล้วนะครับผ่านมาหนึ่งสัปดาห์ไปดูกันครับว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงไปดูกันเลย ก็มาดูกันนะครับว่าที่เราตอนไว้ได้ผลกันหรือเปล่า ผ่านไปหนึ่งสัปดาห์นะครับ ผ่านไปหนึ่งสัปดาห์แล้วนะครับ ก็เนี่ยครับมีรากนะครับ รากกำลังมานะครับ ก็ตามนี้นะครับกำลังเริ่มนะครับ นี่นะครับกำลังออกนะครับ ก็ไม่ค่อยถนัดนะครับตั้งกล้องไว้นะครับ ก็เดี๋ยวรอให้เขารากเต็มกว่านี้นะครับ ค่อยตัดไปปลูก นี่ก็อีกกิ่งหนึ่งอีก ต้นหนึ่งนะครับ นี่นะครับ รากมาเต็มเหมือนกันนะครับ ก็รอ ให้เยอะกว่านี้อีกนิดนะครับนี่ก็จะเป็นรอยที่เราบากไว้นะครับ ทำก่อนห่อไว้นะครับ ต้นเขาก็ยังแข็งแรงดีนะครับ มีดอกด้วย มาดูอีกต้นหนึ่งที่เราทำไว้นะครับ มีไหมมีไหม โอ้คนนี้กำลังรากกำลังมานะครับ ก็ทิ้งไว้อีกสักพักนะครับ ให้รากเขาเยอะกว่านี้นะครับต้นเขาก็แข็งแรงดีนะครับ ก็มีดอกติดดอกแล้วนะครับ จะเป็นดอกตัวผู้นะครับ พอรากเขาเต็มเราค่อย ตัดไปปลูกนะครับ ก็ลองนำวิธีการนี้ไปใช้ดูนะครับว่า ได้ผลผลิตเร็วขนาดไหนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ นี่ครับที่ตอนเถาตอนกิ่งไปนะครับผมก็นำมาปลูกตรงข้างรั้วนะครับย้ายจากตรงน้ำท่วมมานะครับ ก็เริ่มแตกยอดใหม่แล้วครับที่เหลืองๆนี่อาจจะเป็นเชื้อราที่ติดมากับน้ำท่วมนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับ ใช้กำจัดเชื้อราเรียบร้อยนะครับไม่ลามนะครับแต่แผลแต่รอยจะยังยังไม่หายนะครับยอดใหม่ออกมาก็จะไม่เป็นนะครับอันนี้คือยอดใหม่นะครับ นี่เลยก็มีดอกออกมาเล็กๆด้วยนะครับปลูกปุ๊บติดดอกปั๊บนะครับ เดี๋ยวอีกสักพักก็น่าจะติดผลแล้วนะครับ ง่ายๆเลยนะครับวิธีตอนกิ่ง ลองถ้าใครสนใจลองไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับลงไว้ให้ทางหน้าช่องหมดแล้วนะครับ ติดง่ายติดผลเร็วติดดอกเร็วนะครับ แล้วก็ได้ผลผลิตไว ชอบความรู้ดีๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ครับตอนเถา วิธีนี้สามารถใช้กับพืชเถาได้ทุกชนิดนะครับ ตอนติดเร็วนะครับติดผลผลิตไวนะครับใช้หนีน้ำท่วมได้นะครับ ใช้เวลาแค่อาทิตย์เดียว แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ